วันนี้มาไขข้อข้องใจว่าสกินแคร์ที่ยิ้มใช้มีอะไรบ้างนะคะ โดยปกติเนี่ยยิ้มก็ไม่ได้ติดยี่ห้อหรอก ยิ้มก็จะใช้ของยิ้มไปเรื่อยแหละ แต่ก็จะมีขั้นตอนในการใช้ที่จะไม่ให้มันขาดหายไปนะคะ เริ่มจากการล้างหน้านะคะ ล้างหน้าก็จะใช้โฟมล้างหน้า เป็นตัวพวกนี้นะ ล้างหน้าวิธีล้างหน้านะคะ เหมือนที่เคยสอนไปนะ เราก็จะเวลาถูหรืออะไร เราจะล้างขึ้นนะคะ จะไม่รูดหน้าลงนะ หลังจากล้างหน้าให้สะอาดแล้วยิ้มจะใช้โทนเนอร์ค่ะ จะใช้โทนเนอร์ทำความสะอาดทั้งเช้าและก็เย็นนะคะ จากนั้นแล้วขั้นตอนต่อไปที่ยิ้มจะทำก็คือยิ้มจะใช้น้ำตบค่ะ ใส่มือ ใส่แต่น้อยๆ ตัวนี้ใช้แค่ประมาณสองหยดอะไรแบบนี้นะ อ่า เราก็จะรูป เราก็จะทาไป เวลาทาเพื่อนๆจะสังเกต ว่ายิ้มจะไม่รูดหน้าลงนะคะ หลังจากน้ำตบแล้วยิ้มก็จะทาครีมที่ใต้ตานะคะ ถ้าเวลาทายิ้มก็จะทำท่าโยคะหน้าไปด้วย อ่า เราก็จะวอร์มครีมก่อนนะคะ แล้วเราก็จะแตะไปที่หัวตา ใช้นิ้วกลางแตะไปที่หัวตา จากนั้นก็จะเคาะเบาๆ ตอนที่เราเคาะเนี่ยมันก็คือการทาครีมไปด้วยแหละ หรือเราจะทาครีมอย่างนี้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็เคาะเบาๆทำยิ้มจะทำสองเซตมั่ง สามเซตมั่ง อ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่อารมณ์ไปนะ คือหนึ่งเซตก็คือกดตรงนี้ก่อน สิบ วินาที แล้วก็เคาะเบาๆ อีก สิบ วินาทีค่ะ เนื่องจากใต้ตาเป็นส่วนที่บอบบางนะคะ ก็จะต้องเบามากนะ น้ำตบแล้ว ทาตาแล้ว ยิ้มก็จะทาเซรั่ม บางทีก็จะทาเซรั่มเพิ่มในกรณีที่ถ้าน้ำตบตัวนั้นไม่ได้มีเซรั่มอยู่นะคะ ก็กลางวันก็จะใช้เป็นตัวนี้ แต่ถ้ากลางคืนยิ้มจะใช้เป็นเรตินอลค่ะ อ่า เพราะว่าเรตินอลเนี่ยมันก็จะช่วยโดยเฉพาะเราอายุ ห้าสิบ plus เนี่ยนะ เรตินอลก็จะดีมากนะ อ่า เราก็จะทำตัวนี้ก็ใช้แค่หยดเนาะ อ่า ประมาณหยดสองหยด เหมือนเดิมวอร์มครีมก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆผลักให้ครีมเนี่ยมันเข้าไปกับที่หน้านะ หรือถ้ารีบก็รูดขึ้น เราจะไม่รูดลง เซรั่มแล้วก็ทา moisture คือยี่ห้อยิ้มไม่ติดยิ้มใช้ไปเรื่อย แต่ยิ้มจะต้องทำให้ครบขั้นตอนนะ โดยปกติแล้วคือเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าตัวเองหน้าแห้ง ก็เลยจะพยายามรักษาความชุ่มชื้นให้มากที่สุด ขนาดโบ๊ะขนาดนี้บางทียังรู้สึกว่ามันแห้งเลยอะ พอเวลาแห้งแล้วอะริ้วรอยมันก็จะมา สง- สังเกตได้ว่า ถ้าช่วงไหนแห้งแล้วเราเติมครีมเข้าไปอ่ะ ผิวมันก็จะดูดีขึ้น ริ้วรอยบางๆอ่ะมันก็จะจางลงนะ อ่ะ ยิ้มบางทียิ้มก็จะนวดหน้าไปด้วยเนาะ จริงๆทาหน้าแล้วต้องอย่าลืมทาคอ เรามาทาคอกัน วอร์มครีมก่อน แล้วทาคอ แล้วเราก็จะทำเป็น neck massage นะคะ เอามือวางไว้ที่คอแบบนี้ เราก็จะทำเหมือนปั๊มแบบนี้นะ เบาๆ สามสิบ ครั้ง ท่านี้จะทำให้ เรา กระตุ้นต่อมน้ำเหลืองที่คอนะ ก็จะทำให้ลดบวมได้ด้วย พอครบ สามสิบ ครั้งแล้วเราจะลูดขึ้น จากนั้นแล้วปกติยิ้มก็จะรอให้ครีมนะคะ ซึมเข้าหน้าเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จะมาทากันแดดค่ะ อันนี้ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยสำคัญที่สุดคือกันแดด นี่นี่คือวิธีทาครีมของยิ้มนะคะ ตั้งแต่ครีมธรรมดาจนถึงครีมกันแดดก็จะทาแบบนี้เนาะ